ครับนี่ธรรมะสัญจรนะครับวัด ดงแคนใหญ่นะครับ พี่น้อง ธรรมะสัญจร ประจำวันที่ ห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ทางเขานะครับ อ่าพอเขามาฮอดแล้วก็มีมาจุดลงทะเบียนนะครับพี่น้อง ครับจุดลงทะเบียนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็มาลงทะเบียนซะก่อนนะครับ ครับลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็รับขนมนะครับขนมน้ำนะครับพี่น้อง <coughs>
คุณ นั่น นามสกุล อาสุ
ครับจุดลงทะเบียนนะครับ อ่าวัดดงแคนใหญ่นะครับธรรมะสัญจรนะครับ อ่าบ้านดงแคนใหญ่นะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรของเฮานะครับพี่น้อง อ่า ลงทะเบียนก่อนย้ายเออ เออ นี่นะครับบรรยากาศภายในวัดนะครับธรรมะสัญจรนะครับ ใหญ่ลงทะเบียนอ่า ครับพอลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปภายในนะครับ มีโรงท่านหลายนะครับพี่น้องเออ นี่นะครับ วัดดงแคนใหญ่นะครับพี่น้องธรรมะสัญจร ประจำวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ธรรมะสัญจรวัดดงแคนใหญ่นะครับ บรรยากาศภายในนะครับโรงท่านหลายโรงท่านก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ ญาติธรรมทั้งหลายนะครับ เข้ามาแล้วก็ไปลงทะเบียนตะก้อนนะครับ ปิดนาไว้เออปิดนาไว้ <laughs> เออ นี่นะครับข้าวต้มพัด เออ ข้าวต้มพัด เออ กาแฟฮ้อนนะครับ เออ มักแนวไหนมักใต้น้ำบ่ นี่นะครับ
อย่าเพิ่งยกค่ะอย่าเพิ่งยก
เออ
ตัดแต่ได้คุณยาย
ตัดเลยขนม นะครับขนม ครับบ่ได้เข้าแถวกันในบ้านนี้เออ โอเลี้ยงน้ำหวานนะครับ นี่ตำบักหุ่งนี่ในบ้านนี่โรงทานตำบักหุ่ง โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ ครับเอ่อ โรงทานนะครับตำบักหุ่งนะครับ นี่ นี่ครัวนะครับ
ไหนเราบอกแกง บอกแกงมาไงแม่
มาแกงเจ้ายับเข้าไปใกล้ๆตัวมันไกล
แกงแกง
ตำบักหุ่งแซ่บนะครับ อ่าโรงทานนะครับ อ่า ยังไรได้นี่ น้ำนะครับ โรงทานน้ำนะครับ เออ นี่นะครับ
เย็นนะครับญาติกันเนาะ ได้ทุกคนเด้อพี่น้องเอาใจเย็นๆนะครับญาติกัน เพิ่นแจ้งมาคืนรถกระบะบุญ
อ่า
อ่าได้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ญาติกันเนาะ
นี่น้ำ เออ น้ำส้มนะครับเข้าแถวกันนะครับ นี่ ครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้แน่นอนเลยก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ เสียปลามือสองกับยังขนมบ่ ขนมบ่ ขนม
ย่อยเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ นี่นะครับ ครับขนมนะครับขนมเออ
พญารถพญารถ
รถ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  ครับขนมนะครับ เออได้ทุกคนได้ทุกคน เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ดี
ยังอีกบ้านนี่เจ้าเจ้งดังให้
โอ้ยเดบันสิ
เออ มกน้ำไม้บ่น้อบ้านเนี่ยเอา นี่นะครับ มกน้ำไม้ข้าวเหนียว เอารถเอารถจะถามเพิ่น <laughs> บรรยากาศภายในวัดดงแคนใหญ่นะครับ เข้าแถวกันนะครับ ครับ ลงท่านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เออเออมันอยากได้การมันอยากได้ลูก ตามค่ะ แล้วค่ะแล้วค่ะขอแถวกันแล้วค่ะ
พญาวันเปิดพญาวันเปิดได้พ่นอ่า อ่า ครับเขากีนะครับ ลงท่านเขากี นะครับ เข้าแถวกันนะครับ กะเพราหมูสับนะครับ ลงท่านนะครับ
ผู้รุ่นกันที่นั่นที่กันนะครับโดนรถเวลาที่กัน พี่น้องเข้าจริงๆทุกคน ลงท่าน หลายนะครับหลายอยู่ นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้าเลยกัน เบิ้งเบิ้งโรเตอร์นะครับ ฝากไปครับเพื่อน
เพิ่นลาเข้าแถวกัน
อันนี้เศร้าหอม
นี่เต้าหอมนี่เออ
เข้าแถวเข้ารอ มันเข้าหอมลูกไก่เศร้าหอมเป็น
บ่เต้าหอมบ่ เออ
ไปข้างหน้า
บ้านของบ้าน เออ
ข้าวเหนียวทอด
ข้าวเหนียวทอดไก่ นะครับ
แจ่ว สิเบิดก่อน
เออข้าวเหนียวทอด ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเข้าแถว ได้พระเจ้าเข้าไปไหม
ต่อแถวนะคะ
ต่อแถวต่อแถวเข้าไปฮะ
ต่อแถวค่ะว่าต่อแถวก็แจกแล้ว
เออ
แมนยู แล้วแจก
ต่อแถวต่อแถวเออ มันมาต่อแถวมันมา
อ่าก็มีค่ะ
เออ
นั่นเองที่บ้าน
มกมกน้ำไม้เนาะของแซ่บเนาะ นี่ครับโรงท่านนะครับ มกน้ำไม้ข้าวเหนียวนะครับ หลังจากจะจะลงทะเบียนแล้วนะครับก็มา รับมกน้ำไม้นะครับ ขนมนะครับขนม อืม
นี่บ่พอที่พอดองได้นะสมนะได้ก็ดองหนีพอยุนี่น้ำกันอยู่ก็ได้
ยังอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาไม่ใช่เอาไหม ข้าวเหนียว หมูทอดนะครับ บัดบ่บัดบ่บัดเลย
มันมันอันมันสุดวิสัย สุดวิสัยเอาขึ้นมา
ยังอยู่กับยังยังมันเบิดเออ นี่
แม่ยาย เขาแถวได้บ่
เขาแถวไม่ได้แล้วมันคนหลายเออแจกไปรอดเบิดแล้วก็แล้ว อืม พอเป็นแถวดอกเออ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับโรงท่านนะครับ อ่า ก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยครับหากินยากนี่ครับพี่น้อง อืมนี่นะครับ อ่าภายในวัดนะครับสมาตันจรนะครับมานี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวโบราณกับข้าวนะครับ เออ เป็นว่ากับข้าวนะครับ เออ เวลาคนละถุงละถุงคนละจุดนะครับ ปน ปนปลาข้าวเหนียวนะครับ อืม ท้ายเราออกมาเจ้า เออ ของแซ่บด้วยครับเนี่ยปน ปนปลาข้าวเหนียว นี่ครับโรงทาน ขนมนะครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวหมูทอด นะครับ มัดแล้วครับ มายายเจ้า ครับลงทานนะครับ แป๊บซี่บัด โอ้ยเจ๊เบา ครับเข้าแถวกันนะครับ
ยืนยืนยืนไปทางนี้เลยจ้า ได้เด้อเจ้ากล้วย อย่าหลายมันได้ เดี๋ยวรถปิกอัพนี่